สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว The King Kong นะครับ เราลองมาดูว่ามีวิวอะไรบ้าง อีกมุมหนึ่งของ The King Kong นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ มีที่พัก มีเต็นท์กลางนะครับ ที่ The King Kong มาดูจุดชมวิวครับ จุดชมวิวนะครับ สวยงามนะครับ อีกมุมหนึ่งของเขาค้อนะครับ ชมวิวได้180 องศาเลยนะครับ สวยงามนะครับ มองเห็นรีสอร์ทนี่ครับ เขาค้อมีอะไรดีๆ ให้ท่านชมมากมาย ตรงนี้เป็นประตูที่ออกไปนะครับ ชมวิวได้นะครับ ลงไปข้างล่างก็ได้ นี่ครับ ชมวิวอีกมุมหนึ่งของเขาค้อนะครับ สวยๆนะครับ วิวสวยๆบริเวณนี้นะครับ อากาศเย็นสบาย ประตูสู่วิวครับ ลมพัดเข้าประตูนี้มาเย็นมากเลยครับ เย็นสบายจริงๆครับ เหมือนอยู่ บริเวณที่มีอากาศเย็นครับ น่าจะประมาณ 20 องศานิดๆนะครับ ลงไปดูครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เช็คอินได้ ถ่ายรูปได้ครับ มาดูอีกมุมหนึ่งวิวอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยงามครับเขาค้อวันนี้ครับ เขาค้อในวันนี้นะครับ เขาค้อที่เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ไกลๆนู้นนะครับจะเห็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ บริเวณนู้นนะครับขาวๆนู้นนะครับ นู่นนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับ ลมพัดสบายๆ นั่งพักผ่อนครับ ชมวิวครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับ ที่เห็นกังหันลม กังหันลมอีกมุมหนึ่งครับ สวยงามนะครับเป็นแถวยาวมาเป็นแนวแล้วครับ นู่นแหละครับเป็นแถวมานู่นนะครับ กังหันลมณมุมนี้นะครับณมุมนี้ กังหันลมณมุมนี้ครับ นี่ครับต้นที่ใกล้ที่สุดณมุมนี้นะครับ นี่ครับต้นที่ใกล้ๆนะครับ จะพัดทุกต้นนะครับพับนี่พัดเต็มที่แล้วครับผลิตกระแสไฟฟ้า จากกังหันลมนะครับ ยืนเรียงรายรับลมอยู่นู่นนะครับ มองวีรบุรุษในตำนานครับ ในมุมนี้นะครับ ต้นไม้ดอกไม้นะครับ ที่กำลังจะ ออกช่อให้เราชมนะครับ บริเวณนี้ก็ปลูก ผลไม้นะครับ หุบเขานะครับ บางส่วนก็เป็นที่ทำ ไร่ทำนาไปแล้วครับ เป็นเขาหัวโล้นก็มีครับ นี่ครับถากถางไปแล้วนะครับ เรามาชมในมุมนี้ครับ อากาศเย็นสบายครับ มุมนี้นะครับ สวยงามครับเขาค้อนะวันนี้ สวยงามจริงๆ อากาศเย็นสบายจริงๆนะครับ กังหันลม ทุ่งกังหันลม ที่ท่านอยากมาชมมาครับ ถ้าท่านไม่มีโอกาสมา ก็ชมคลิปนี้นะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับการเที่ยวเที่ยวสนุกนะคะท่านใดสนใจเช่ารถ ATV ติดต่อสอบถามทางด้านได้เลยค่ะ
มาดูทุ่งกังหันลมในมุมนี้ครับ
มาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก
มุมนี้นะครับสวยงามครับ
ได้ค่ะ และพิเศษไปกว่านี้นะคะถ้าเช่ารถของเราวันนี้รับเช่า4แสนค่ะสวนกล้วยไม้ไร่องุ่นไร่สตรอเบอรี่นะคะ
สวยงามนะครับ
ที่สกัดลมครบ24ต้น มีหอคอยแสดงไว้พิเศษนะคะกว่า360 องศา ซ้ายลูกค้าได้เล่นด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเช่ารถ ATV ติดต่อสอบถามทางด้านนี้ได้เลยค่ะแหล่งท่องเที่ยวนะคะจะอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยค่ะระยะทางจะแบบ4 กิโลค่ะด้านบนนะคะจะมีสวนดอกไม้3สวนจุดวิว1จุดไร่องุ่นไร่สตรอเบอรี่นะคะมีเครื่องเล่นบาบาร่าไว้มีชิงช้าจุฬาแล้วก็มีชิงช้าหน้าร้านให้ลูกค้าได้เล่นนะคะ
บริเวณนี้กำลังปลูกดอกไม้นะครับ เพื่อให้ท่านได้มาเที่ยวชมกัน
ลูกค้าท่านใดสนใจเช่ารถ ATV ติดต่อสอบถามทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
กังหันลมณวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ